สวัสดีครับ ช่องประสงค์นนแก้วนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆ เอฟ ซี มาชมนะครับ ปลาบึกใหญ่นะครับ น้ำหนักเกือบประมาณร้อยกิโลกรัมนะครับปลาบึกจากลุ่มแม่น้ำโขงนะครับ ปลาบึกตัวใหญ่มากนะครับ เพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ พาเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี มาชมนะครับ ปลาบึก ใหญ่ที่สุดนะครับ เกือบร้อยกิโลนะครับ น้ำหนักเท่ากับ ผู้ใหญ่คนหนึ่งเลยนะครับ ประมาณแปดสิบกิโลกว่านะครับ เกือบร้อยโลนะครับ ดูครับนี่ครับ นี่หัวนะครับนี่ครับ ดูหัวนะครับ ใหญ่มากครับ เป็นปลาที่ใหญ่มากนะครับ ปลาบึกปลาแม่น้ำนะครับปลาแม่น้ำปลาแม่น้ำโขงนะครับปลาบึก ใหญ่มากนะครับปลาบึก นี่ครับดูครับ นี่ฝ่ามือของน้องแอดนะครับ เศษเสี้ยวนะครับ น้ำหนักประมาณแปดสิบกว่ากิโลนะครับปลาบึกใหญ่นะครับ มาจาก แม่น้ำโขงนะครับ ประเทศไทยของเรานี่เองนะครับ ใหญ่มากนะครับความยาวก็ยาวประมาณเกือบสองเมตรนะครับ เมตรกว่านะครับนี่ครับความยาวนะครับ จากหัวจดหางนะครับเกือบประมาณสองเมตรนะครับเมตรกว่านะครับ ประมาณเมตร เมตรหกสิบเซนนะครับเมตรหกสิบเซนนะครับ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะครับตัวใหญ่มาก น้ำหนักเกือบประมาณร้อยกิโลนะครับแปดสิบกว่ากิโลนะครับ เป็นปลาบึกที่ใหญ่มากนะครับเป็นปลาแม่น้ำ สุดยอดครับผม ยอดเยี่ยมมากครับ พาเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี มาชมนะครับ ปลาบึกตัวใหญ่ๆนะครับ สดๆใหม่ๆนะครับนี่ครับ ส่งตรงมาจากเลยนะนู่นเลยนะครับนั่น จังหวัด หนองคายนะครับมาจากทางนู้นนะครับทางแม่น้ำโขงทางหนองคายนะครับ เป็นปลาแม่น้ำนะครับ นานๆจะเจอทีนะครับปีหนึ่งนี่ไม่ใช่ได้กันบ่อยนะครับ นี่ครับดูความใหญ่นะครับดูฝ่ามือของน้องแอดนะครับ นี่เฉพาะแค่เศษหางนะครับส่วนหางนะครับใหญ่มาก เป็นปลาบึกที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ตั้งแต่เคยเห็นมานะครับนี่ ตลาดไทนะครับตลาดแพปลาน้ำจืด ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับปลาบึกตัวใหญ่ๆนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ กิโลกรัมละประมาณร้อยเดียวนะครับร้อยเดียวนะครับ ปลาบึกตัวใหญ่ๆนะครับ นี่ครับ ดูปากนะครับ ตาใสกิ๊กเลยนะครับความสดนะครับนี่ครับ ตาใสแจ้วเลยนะครับ นี่ครีบนะครับดูครีบ ขึ้นมาจากน้ำใหม่ๆเลยนะครับ เป็นช่วงฤดูหน้าแล้งนะครับน้ำก็จะลดลงนะครับ พูดง่ายๆว่าปลาบึกนี่ก็อาศัยอยู่น้ำลึกนะครับทางแม่น้ำโขงนะครับ อยู่ทางภาคอีสานของประเทศไทยนะครับ มีน้อยนะครับใหญ่ๆแบบนี้นะครับน้ำหนักเกือบร้อยกิโลนี่ วันนี้ก็พาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ มาดูความใหญ่ของปลาบึกนะครับ ใหญ่มากนะครับน้ำหนักเกือบร้อยกิโลนะครับแปดสิบกิโลครับตัวนี้นะครับ ความยาวก็เกือบสองเมตรนะครับเมตรหกสิบเซนนะครับ จากหัวจดหางนะครับหนึ่งเมตรหกสิบเซน ใหญ่มาก ยิ่งใหญ่อลังการนะครับเป็นปลาบึกที่ใหญ่ นี่จะเป็นปลากดนะครับนี่ปลากด ปลากดปลาแม่น้ำเหมือนกันนะครับปลากด ปลากดนี่ก็แกงส้มปลากดนะครับแกงส้มปลากดนะครับชูชีปลากดต้มยำปลากดนะครับ อันนี้จะเป็นปลาสลิดนะครับทำแล้วนี่เป็นปลากดนะครับนี่เป็นปลาแม่น้ำนะครับ อร่อยมากนะครับปลากดนี้ก็เหมือนกันแกงส้มปลากดนะครับหรือว่าจะเป็นชูชีปลากด หรือว่าผัดเผ็ดปลากดหรือว่าต้มยำปลากด ปลาบึกก็เช่นกันนะครับปลาบึกนี่ก็ทำได้หลายอย่างนะครับ ต้มยำปลาบึกหรือว่าลวกจิ้มปลาบึกนะครับนี่พาเพื่อนๆพี่ๆนะครับมาดูนะครับนี่ร้าน ร้านเจเล็กปลาทับทิมนะครับตลาดไทนะเบอร์โทรก็ตามนี้เลยนะครับร้านเจเล็กนะครับ วันนี้ มีปลานะครับนี่ครับปลาบึกใหญ่มานะครับแล้วก็นี่ครับปลาทับทิมนะครับกิโลกรัมละแปดสิบบาทครับผมนะครับเห็นราคาแล้วไม่ต้องตกใจนะครับ แปดสิบบาทจริงๆนะครับนี่ครับมีมากมายนะครับ อันนี้เป็นปลานิลกระชังนะครับตัวใหญ่มากนะครับปลานิลกระชัง นะครับปลานิลกระชังนะครับตัวใหญ่ๆนะครับราคาไม่แพงนะครับ กิโลกรัมละประมาณหกสิบบาทนะครับนี่ครับปลานิลกระชัง แดงชัดนะครับใหญ่มากตัวประมาณโลกว่านะครับนี่ครับ โลกว่านะครับ นี่ครับมาดูทางนี้ครับนี่เป็นปลาทับทิมนะครับนี่ครับ ปลาทับทิมเป็นๆนะครับ ปลาทับทิมกระชังนะครับ ปลาเขื่อนปลาแม่น้ำนะครับนี่ครับ เยอะมากใหญ่มากนะครับ นี่ครับ จำหน่ายปลาทับทิมนะครับปลาเขื่อนปลากระชังนะครับปลาแม่น้ำตัวใหญ่ๆนะครับ ราคาไม่แพงนะครับนี่ครับ เจ็ดสิบห้าแปดสิบนะครับราคา สดๆนะครับตัวเป็นๆเลยครับนี่ครับ ปลาทับทิมกระชังนะครับปลานิลกระชังนะครับตัวใหญ่ๆนะครับปลาเขื่อนปลาแม่น้ำนะครับ มีมากมายนะครับนี่ครับดูครับเยอะแยะมากมายน่าทานมากนะครับปลาทับทิม ปลานี้ก็มีประโยชน์นะครับมีโปรตีนสูงนะครับปลาทับทิม สดสะอาดและก็ปลอดภัยนะครับเป็นปลาเขื่อนปลาแม่น้ำนะครับ เบอร์โทรก็ตามนี้เลยนะครับแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับนี่ครับนี่ครับมีบริการนะครับทำให้ด้วยนะครับนี่ครับขอดเกล็ดเรียบร้อยนะครับขอดเกล็ดผ่าท้องนะครับเอาขี้ออกเรียบร้อยนะครับพร้อมส่งนะครับนี่ครับ นี่ก็จะเป็นปลานี่ครับ ปลาตาเดียวนี่ปลาถวายนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับที่เข้ามารับชมนะครับมากดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรานะครับได้ทำคอนเทนต์ดีๆนะครับ มาเพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับ กราบขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับนี่ครับ มาดูปลาใหญ่นะครับ ปลาบึกตัวใหญ่ๆนะน้ำหนักเกือบร้อยกิโลกรัมนะครับ ช่องประสงค์นนแก้วนะครับ ตลาดไทยยินดีต้อนรับนะครับเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ ดูความใหญ่นะครับน้ำหนักเกือบประมาณร้อยกิโลนะครับยาวประมาณเกือบสองเมตรนะครับ ใหญ่มากครับปลาบึกนะครับต้มยำปลาบึกนะครับ ปลาบึกลวกจิ้มนะครับห่อหมกปลาบึกนะครับ ทำได้หลากหลายเมนูนะครับกีฬาราคาก็ไม่แพงนะครับ เพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดต้องการปลาบึกก็ขอเชิญได้นะครับที่ตลาดไทนะครับผม ปลาใหญ่นะครับ แพปลาน้ำจืดนะครับ ที่ตลาดไทใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ มากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา ได้ทำคอนเทนต์ดีๆนะครับมาให้เพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับขอบคุณมากครับ